และแล้ววันนี้ก็มาถึงนะครับทุกคน กับ Honda GB350C เปิดจำหน่ายนะครับอย่างเป็นทางการนะครับในประเทศไทย ขายจริงจำหน่ายจริงเตรียมเป็นเจ้าของกันเลยนะครับ ถือว่าเป็นรถคลาสสิกที่เข้ามาเติมเต็มนะครับในแคตตาล็อกของความคลาสสิกของไทย Honda ด้วย คันนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง มีจุดเด่นส่วนไหน แต่ละส่วนเป็นยังไง และมีสเปคยังไงบ้าง ติดตามได้เลยครับ ผมต้องบอกเลยว่าโหเป็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์มากๆนะครับ ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นรถ Import จากประเทศญี่ปุ่นแบบ แท้ๆทั้งคันเลยนะครับ ไม่ได้มีการนำเข้ามาจากประเทศอินเดีย เพราะว่าในเรื่องของการประกอบนะครับ วัสดุจุดส่วนต่างๆเนี่ยนะที่ผมเองนะเห็นคันจริงที่ประเทศอินเดียมาแล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมไปเฉลิมฉลอง 500 ล้านคันนะที่ประเทศอินเดียก็เห็นแล้วคันจริงนะ แต่พอมาเห็นงานประกอบที่เป็น Japan Import แบบทั้งคันเนี่ยนะผมรู้สึกได้เลยว่ามันมีความละเอียด มีความละเมียดละไมนะมีการประกอบที่ พิถีพิถันนะสำหรับตัวผมนะผมดูชิ้นงานประกอบแล้วรู้สึกได้เลยว่า เฮ้ยรถนำเข้าญี่ปุ่นมันต้องแบบนี้แหละ มาดูกันเลยดีกว่านะครับ ส่วนแรกเลยนะครับ เริ่มมาจากด้านหน้าเลยนะครับ ด้วยความเป็น ความคลาสสิกไฟกลมนะครับ ระบบไฟส่องสว่างทั้งคันเลยนะครับ เป็นแบบ Full LED ก็จะเห็นได้จากไฟหน้านะครับ ที่เป็นแบบ LED ไฟเลี้ยว ไฟท้ายนะครับ เป็นระบบ LED ทั้งหมดเลยนะครับ ก็แน่นอนครับเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยก็จะเรื่องของความประหยัดไฟนะครับ และแน่นอนความทันสมัยก็ต้องอยู่ในรถคันนี้นะ เพราะมันเป็นโมเดลใหม่นะครับ โมเดลปี 2026 เลยนะครับ เรามาดูในเรื่องของการดีไซน์กันบ้างดีกว่านะครับ คันนี้นะเป็นความคลาสสิกนะ บังโคลนหน้านะครับ บังโคลนหลัง ถังนะครับ ทุกอย่างเป็น เหล็กหมดเลยนะ มีความแข็งแรง มีจุดยึด บางคนบอกเฮ้ยโห บังโคลนหน้าเนี่ยใหญ่ขนาดนี้นะ คุมมากันแบบ เศษ1/2ของล้อเลยอะนะ รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันจะกระพือเปล่า Honda ดีไซน์ในเรื่องของจุดยึดนะ ทั้งก้านด้านหน้าแล้วก็ก้านด้านหลังเนี่ยทำให้บังโคลนเนี่ยมีความแข็งแรงนะ มันไม่ได้แบบส่ายไปแบบง่ายๆแน่นอน ที่สำคัญเลยมันแข็งแรงมาก มันเป็นเหล็ก เรือนไมล์ผสมผสานเทคโนโลยีเข้าไปแล้วนะครับ เป็นเรือนไมล์แบบ LCD นะ ผสมผสานในเรื่องของตัวเข็มนะครับ แต่ในเรื่องของมาตรวัดเนี่ยเป็นระบบดิจิตอลหมดแล้วนะครับ แต่เพิ่มความคลาสสิกเข้าไปนะ เพิ่มความคลาสสิกเข้าไปมีอนาล็อกเข้ามาผสมด้วยนะครับ รวมไปถึง ระบบสถานะต่างๆของตัวรถเนี่ย ทั้งเรื่องของตัว traction control ตัวไฟ engine ตำแหน่งเกียร์ วัดแบต ทุกอย่างนี่คือครบเลย สมกับความเป็นสมัยใหม่ โอเค ต่อมาเลยในเรื่องของตัวถังน้ำมัน ถังน้ำมันตัวนี้นะครับ บรรจุเชื้อเพลิงเนี่ยได้ถึง 15 ลิตรนะครับ สำหรับผมถือว่า เยอะเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเทียบกับตัว Forza ก็ประมาณ 13 ลิตร นะ 13 ลิตร อันนี้ใส่ได้ 15 ลิตร ผมว่าวิ่งเกิน 200 กิโลได้แบบสบายๆเลยนะครับ ตัวเบาะนะด้านหลังอันนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกด้วยความเป็น Japan Import นะครับ ตัวเบาะเป็นเบาะแบบ 2 ชิ้นนะครับ เป็นเบาะแบบ 2 ชิ้นนะครับ ก็แบ่งสัดส่วนชัดเจนเลยว่าสำหรับผู้ขับขี่แล้วก็คนซ้อนมีในเรื่องของตัวกันตกนะครับ นี่ฮะบังโคลนหลังเหล็กออกแบบมาแบบสวยงามประณีตมากๆนะครับ จริงๆเนี่ยตัวรูปลักษณ์เนี่ยผมบอกเลยว่ามันคือความคลาสสิก เป็นความคลาสสิกที่แบบไม่อาจเอากาลเวลาเข้ามาเทียบได้ นะครับ มันดูดีเลยทีเดียว โอเค ต่อมาเลยนะครับ ในเรื่องของตัว เครื่องยนต์ เป็นเครื่องยนต์ 1 สูบ นะครับ ในพิกัด 350 ซีซีนั่นเองนะครับ อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้คุยกับทาง mechanic แล้วนะครับ ก็เขาบอกเลยว่า ลูกสูบเนี่ยก้านสูบเนี่ยจะมีการเยื้องกันนิดนึง รวมไปถึงตัว ข้อเหวี่ยงเนี่ยมี balancer เข้ามาด้วยนะครับ ก็จะเรื่องช่วยในเรื่องของการลดการสั่นสะเทือนของตัวเครื่องยนต์นะฮะ เครื่องยนต์หัวฉีดด้วยนะครับ หม้อกรองอากาศเนี่ยดีไซน์อยู่ใต้ผู้ขับขี่นะครับ จะยิงตรงมาเลย ขนานกับตัวรถนะฮะ ขนานกับตัวรถนะครับ ก็ทำให้ในเรื่องของการดักตัว อากาศไอดีเข้ามาผสมผสานในห้องเผาไหม้เนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับ จะเห็นได้เลยว่า ตรง เสื้อสูบกับฝาสูบเนี่ยนะมีการระบายตัวคีบอากาศ นะครับ เพื่อช่วยในการลดความร้อนนะสะสม นะช่วงที่เครื่องยนต์เนี่ยทำงานนะครับ ก็ถือว่าออกแบบมาได้สวยงามแล้วก็คลาสสิกแบบลงตัวเลยทีเดียวนะครับ ต่อมาเลยในเรื่องของตัวสเปคเครื่องยนต์เนี่ยนะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ gearbox นะครับ แบบ 5 speed มี Assist Slipper Clutch ด้วยนะครับ ใส่เข้ามาก็ จะช่วยในเรื่องของการกำคลัตช์เครื่องยนต์เนี่ยเป็น 1 สูบนะฮะ 2 วาล์วนะครับ แคมเดี่ยวนะ Single Overhead Camshaft นะครับ สเปคนี้นะครับก็สำหรับผมผมคิดว่ากำลังเนี่ย วันนี้ยังไม่ได้ลองขับขี่นะครับ เป็นการพรีวิวเนี่ย แต่ผมรู้สึกได้เลยว่า พิกัดรถ 350 cc ของ Honda เนี่ยทำออกมาได้ ดีอยู่แล้วนะครับ ได้ดีอยู่แล้วทั้งในเรื่องของ automatic นะครับ หรือรถโมเดลก่อนหน้านี้ที่ผมได้มีโอกาสขับขี่มาอย่างตัว CB 300 นะครับ ที่เป็น Neo Sport นะครับ วันนี้มาเป็นแบบคลาสสิกแบบนี้นะ เป็นเสื้อลมแบบนี้ การดีไซน์แบบนี้นะครับ ผมคิดว่าตอบโจทย์การใช้งานเหลือๆเลยนะ การใช้งานในชีวิตประจำวันแน่นอน ผมเลยว่าตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้ชีวิตแบบไลฟ์สไตล์ แบบตรงๆเลยนะครับ พูดถึงตัวเกียร์ไปแล้วนะครับ 5 speed นะครับ ส่งกำลังด้วยโซ่สเตอร์นะมันที่ล้อหลังนะครับ ท่อเสีย ดีไซน์แบบโหผมบอกเลยว่ามันได้กลิ่นอายของความคลาสสิกแบบ จ๋าๆเลยนะครับ แล้วก็มีห้อง cat ห้องหนึ่งนะครับ ในเรื่องของตัว catalytic นะฮะ แล้วก็ท่อเสียเนี่ยก็ยิงยาวมาออกตัวปลายท่อนะครับ หรือบางคนก็เรียกว่าท่อทรงหัวปีอะไรประมาณนี้นะครับ แต่สำหรับผมผมก็รู้สึกว่ามันก็ เข้ากับตัวรถดีนะ มันมีความแบบ ลงตัวนะครับ ลงตัวเลยทีเดียว ต่อมาเลยนะครับ ในส่วนของตัวระบบ ช่วงล่าง ระบบช่วงล่างก็ยังคงมีความคลาสสิกนะครับ แต่แฝงไปด้วย performance นะสมรรถนะของมันนะครับ ด้านหน้านะครับ เป็นแกนโช้คขนาดใหญ่ telescopic นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ย 41 มิลลิเมตร ตัวโช้คอัพด้านหลังนะครับ วางอยู่บน swing arm คู่ เป็น strut นะ สามารถปรับตัวค่า preload ได้ตรงนี้ นะครับ ก็มีดีไซน์ในเรื่องของตัวปิดสปริงโช้ค บางทีอาจจะในเรื่องของขาคนซ้อนหรือว่าไปโดนอะไรเงี้ยครับ ช่วงระยะยืดยุบของตัวสปริงตัวนี้ก็เข้ามาช่วยในเรื่องของตรงนี้ด้วยนะครับ โช้คหน้าเองเป็น telescopic นะครับ แต่ก็ยังมีในการของดีไซน์ตัว fairing เข้ามาปิดบังนะ เพิ่มความสวยงามเข้าไปด้วยในตัว นะครับ ช่วงล่างนี่ผมคิดว่าเหลือๆใช้เลย เพราะว่า 350 นะครับ พิกัดนี้กับน้ำหนักตัวแค่ 180 โลเนี่ยนะครับ ให้ช่วงล่างมาแบบเหลือใช้นะ จะไปบรรทุกของคนซ้อนติดกระเป๋าข้างคลาสสิกเท่ๆ แบบนี้ผมคิดว่า เหลือใช้เลยนะครับ ในส่วนของตัวระบบเบรก ระบบเบรกก็ยังมีมาให้ใช้แบบเหลือๆเหมือนกัน ระบบดิสเบรกนะครับ ทั้ง ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ ปั๊มเบรกด้านหน้าเนี่ยเป็นแบบ Axial Mount นะครับ จะสังเกตได้นะ พร้อมในเรื่องของตัวเซนเซอร์ตัว ABS นะครับ ที่ Honda ใส่เทคโนโลยีเข้ามาเนี่ยเป็น ABS แบบ 2 Channel นะครับ ก็อิสระทั้งล้อหน้าแล้วก็ล้อหลังเลยนะครับ เพิ่มความปลอดภัยอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของตัวล้อเองนะครับ ด้านหน้าเนี่ยเป็นแบบ 19 นิ้วนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง 19 นิ้ว ส่วนล้อหลังเนี่ยเป็น 18 นิ้วนะครับ มาพร้อมกับยางดันลอปนะครับ ก็ โปรไฟล์ยางใช้งานแบบทั่ว ๆ ไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็สำหรับผมผมถือว่ามันก็ดูลงตัวนะ และที่สำคัญมันเป็นยางแบบ tubeless เป็นล้อแบบ tubeless นะครับไร้ยางใน แทงไหมทุกอย่างเนี่ยการสวิตช์ยางรั่วเนี่ยก็ทำได้ง่ายด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นล้อแบบไร้ยางในแล้วนะครับใช้งานแบบสบายๆ หายห่วงเลยนะครับ พูดถึงตัวเทคโนโลยีที่ให้มาทั้งระบบไฟต่างๆเนี่ยยังมีในส่วนของตัว traction control นะครับ หรือป้องกันการล้อหมุนไม่เท่ากันนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการ สลิปของตัวล้อเวลาเจอน้ำเจอกรวดนะครับ ระบบตรงนี้ก็จะเพิ่มในส่วนของการรักษาตัวล้อ รักษาสมดุลของตัวรถนะ ก็จะช่วยตัดตรงนี้ออกไปนะครับ ตัดการสลิปไปก็ทำให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น วันนี้ที่ผมได้เห็นตัวรถเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ว้าวมากๆนะกับฟังก์ชันที่ให้มานะสำหรับรถแบบ Made in Japan นะ Import จากประเทศญี่ปุ่นเลย นะครับ เดี๋ยวผมลองดูว่าลองนั่งแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง อันนี้พูดถึง feeling ท่านั่งนะครับ ตัวเบาะนี่อย่างที่เห็นเลยเนี่ยฮะผมก็สูง 170 นะ 170 171 นะครับ แล้วก็แน่นอนสรีระก็ค่อนข้างใหญ่อยู่แล้ว นะครับ รู้สึกสบาย เบาะนี่เหลือๆเลยนะครับ เบาะเหลือๆนั่งช่วงก้นเนี่ยเหลือเลย ตำแหน่งการวางเท้าครับ นี่ฮะก็ middle กลางๆนะครับ ไม่ได้แบบเลื่อนไปข้างหน้า ตัวกันลื่นที่ถังเนี่ยก็รู้สึกอยู่ตรงหน้าขานะครับ อยู่ตรงหน้าขา ตัวแฮนด์บาร์ระยะแฮนด์ไม่กว้างอย่างที่คิดทุกคนนะครับ ไม่กว้างอย่างที่คิดนะครับตำแหน่งแฮนด์ผมคิดว่าตำแหน่งนี้การใช้งานในเมืองนะครับ การใช้งานซอกแซก นะช่วงความเร็วต่ำๆนะผมคิดว่าตอบโจทย์เลยนะใช้งานในเมืองประกับนี้ก็บอกก่อนว่ามี สตาร์ทนะ ไฟนะครับ ไฟสูงนะแต่ไฟเลี้ยวนะมีแค่นี้นะครับสำหรับประกับก็แน่นอนด้วยความที่มันเป็น รถคลาสสิกนะครับรถคลาสสิก ไม่ได้มีเทคโนโลยีอะไรเยอะนะยังมีความกลิ่นอายความเป็นคลาสสิกอยู่แล้ว ในมุมมองของผู้ขับขี่นะครับเห็นเรือนไมล์เห็นไฟหน้านะตัวถังนะสำหรับผมมันโอเคเลยนะครับสำหรับตัว GB350C นะครับ สุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครที่เป็นสายคลาสสิกนะในประเทศไทยเนี่ยอดใจรอคันนี้มาแบบใจจดใจจ่อวันนี้นะครับมาจำหน่ายในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ และมาถึงตอนนี้นะต้องขอพูดถึงราคานะครับ
Honda GB350C เปิดราคาจำหน่ายอยู่ที่ 155,900 บาท
ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าอยู่แล้วนะทั้งในเรื่องของ ตัวไลฟ์สไตล์นะครับความคลาสสิกในเรื่องของ performance เครื่องยนต์ ความปลอดภัยในเรื่องของตัวระบบเบรกที่ให้มาเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่จ่ายได้แล้วก็คุ้มค่านะครับและที่สำคัญเลย วันนี้ Honda เข้ามาเติมเต็มในเรื่องของแคตตาล็อกความคลาสสิกนะครับในราคาที่จับต้องได้ในพิกัดที่จับต้องได้ง่าย friendly มือใหม่ขี่ได้นะครับมือเก๋ามือแฟชั่น ผมบอกเลยว่าจับต้องคันนี้ได้แบบง่ายๆ สบายๆและที่สำคัญเลย เดี๋ยว Honda แน่นอนมีกิจกรรม นะครับ Activity เนี่ยเกี่ยวกับคันนี้ตามมาแบบไม่ต้องห่วงเลยนะครับ และลองดูกันว่าวันนี้ขี่รถคลาสสิกของ Honda แล้วเป็นไง เดี๋ยวเรามาแชร์กันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวไปก่อนนะครับ และจะมีโมเดลรถรุ่นไหน หรือ Inspiration การแต่งของ GB350 ที่โลดแล่นอยู่ในประเทศไทยนะครับ ฝากแฟนๆ NPC เนี่ยติดตามด้วยนะครับ ครั้งนี้ผมขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ